บ้านหลังแรกสำหรับชาวคลองหลวงต้องที่นี่เลย pleno town รังสิตคลองสี่วงแหวน ที่นี่ผ่อนเริ่มแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ได้บ้านหลังใหญ่สังคมพรีเมียมใกล้นวนครได้แล้ว บ้านหลังแรกที่ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันที่ลงตัวสะดวกทุกการเดินทาง บ้านแฝดสุดคุ้ม ฟังก์ชันเทียบเท่าบ้านเดี่ยว ได้หลังใหญ่ สวนใหญ่ที่ราคาไม่ถึง สาม ล้านเงินเดือน สอง คน คนละ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ก็กู้ได้ หน้าบ้านกว้างถึง เก้า เมตร รองรับ สาม ห้องนอน หรืออย่างบ้านตัวอย่างทำมุมนั่งเล่น สอง ชั้นชิวๆ แบบนี้ก็หาไม่ได้จากที่ไหน เห็นบ้านใหญ่ๆแบบนี้ก็ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในตัวบ้านเพดานสูงโปร่ง ถ่ายเทอากาศดีมาก จะมุมไหนก็ลงตัว built-in ซิงค์ล้างจาน หรือจะเป็นโซนครัว มินิมอลมินิใจสำหรับทำอาหาร บอกเลยที่นี่เขาจัดได้เป็นสัดส่วนมากๆ จะมุมนั่งดูทีวีผ่อนคลายสบายๆ หรือจะนั่งอ่านหนังสือชิลๆ พูดเลยหูใจสุดๆ และในส่วนของห้องน้ำด้านล่าง เขาก็จัดให้แบบโซจึ้งกับสุขภัณฑ์ที่ครบครัน ไปต่อกันที่ชั้น สอง และในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็น Master Bedroom ห้องนอนขนาดใหญ่วางเตียง king size ได้แบบลงตัว ทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าจะมุมไหนก็คือสวยลงตัวสุดๆ และสำหรับอีกหนึ่งห้องนอน จะทำเป็นห้องเจ้าตัวเล็กก็คืออบอุ่นมากๆ กับทุกมุมของบ้านหลังนี้ หลังนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หน้าบ้านกว้าง ห้า เมตร จอดรถได้ สอง คันเลย แบบบ้านนี้รองรับ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ
เป็นอีกหนึ่งหลังบ้านตัวอย่างที่สวยมาก และที่นี่ยังมีส่วนกลางขนาดใหญ่ทั้งสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำ คลับเฮาส์ ฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบโจทย์คนรักสุขภาพอย่างเรามากๆ ยื่นกู้ง่าย แถมฟรีทุกค่าใช้จ่าย บ้านสวย ฟังก์ชันครบ ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แนะนำที่นี่ pleno town รังสิตคลองสี่ วงแหวน